สวัสดีค่ะ ชื่อสาวลักษณ์ทูปสาลี ชื่อเล่นชื่อแอนนะคะ จบจากสาขาวิชาภาษาเกาหลี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่ศูนย์การศึกษาเกาหลีประจำประเทศไทยหรือ Korean Education Center in Thailand ค่ะ เป็นหน่วยงานภายใต้การดูแลของสถานทูตเกาหลีประจำประเทศไทยค่ะ เรียนภาษาเกาหลีที่ม.บูรพา นอกจากภาษาเกาหลีแล้วเรายังจะได้เรียนรู้วัฒนธรรม สังคม ความเป็นอยู่ ประวัติศาสตร์และทุกด้านเกี่ยวกับประเทศเกาหลีค่ะ เราจะรู้ทุกมุมมอง เราจะได้ รู้จักกับประเทศเกาหลีในทุกมุมเลยค่ะ การเรียนการสอนของเรานะคะ จะเรียนเป็นภาษาเกาหลีทั้งหมดแทบจะ 100% ค่ะ โดยอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญภาษาเกาหลี ชาวไทยที่จบจากมหาวิทยาลัยในเกาหลี และอาจารย์ชาวเกาหลีของเราค่ะ การเรียนวัฒนธรรมควบคู่ไปกับภาษาเกาหลีเนี่ยค่ะ เป็นส่วนช่วยและสามารถนำมาต่อยอดในการทำงานได้อย่างดีเลยค่ะ เพราะปัจจุบันที่ต้องทำงานกับคนเกาหลีกับบริษัทเกาหลี ได้มีโอกาสพูดคุยติดต่อกันอย่างเงี้ยค่ะ พอเราเข้าใจถึงวัฒนธรรม เข้าใจถึงความแตกต่างกันแล้วเนี่ยค่ะ ก็ทำให้เราเนี่ยทำงานกับเขาได้ง่ายขึ้น และสามารถใช้ภาษาเกาหลีสื่อสารได้ตรงประเด็นมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ และสาขาวิชาภาษาเกาหลีของเราอะค่ะ ก็มีทุนการศึกษาให้กับนิสิตสาขาวิชาเกาหลีของเราเนี่ยค่ะ มีโอกาสได้ไปแลกเปลี่ยนที่ประเทศเกาหลีทุกปีแล้วก็มีหลายทุนเลยค่ะ หนึ่งในนั้นแอนก็มีโอกาสได้รับ ทุนไปแลกเปลี่ยนที่เกาหลีเป็นเวลา1เทอมค่ะ ก็ตอนนั้นได้ไปสัมผัสกับประสบการณ์จริง รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่มีค่า และก็สามารถนำมาต่อยอดในการทำงานในทุกวันนี้ได้เลยค่ะ ประสบการณ์ต่างๆ ทั้งที่ไปเรียนแลกเปลี่ยนมา แล้วก็ที่เรียนที่ม.บูรพานะคะ ณตอนนี้ก็คือนำมาต่อยอดในการทำงาน และอีกทั้งในการใช้ชีวิตประจำวันด้วยค่ะ เพราะว่าพอเราได้เริ่มเรียนภาษาเกาหลีแล้ว ได้รู้จักกับภาษาเกาหลี มันทำให้มุมมองในการมองโลกของเราเนี่ยกว้างขึ้นค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆที่สนใจและอยากเรียนภาษาเกาหลีทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ